บัดนี้ ถึงเวลาธรรมกาย คือเวลาปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกาย ซึ่ง มีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคน เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึก ยิ่งกว่านี้ ไม่มีอีกแล้ว สรรพสัตว์ที่เกิดมาแล้วนะ ล้วนบ่ายหน้าไปสู่ความตาย ความตายพร้อมจะเกิดขึ้นกับเราอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่เรา ลืมตาขึ้นมาดูโลก บัณฑิตนักปราชญ์ ผู้มีปัญญามองเห็นว่า ความตายนั้นไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัว ไม่ใช่เรื่องเลวร้าย เป็นเพียงการย้ายที่อยู่ไปสู่ภพภูมิ ที่เหมาะสมกับบุญบารมี หรือบาปอกุศลที่ได้ทำเอาไว้ ในครั้งที่เป็นมนุษย์ ผู้มีบุญมาก ก็ย้ายที่อยู่ไปสุคติโลกสวรรค์ ผู้ทำบาปเอาไว้มากก็ต้องไปอยู่ในอบายภูมิ เสวยวิบากกรรมในมหานรก หากเราไม่ประสงค์จะตาย มีเพียงวิธีเดียวเท่านั้น คือ เราต้องไม่กลับมาเกิดอีก โดยทำใจหยุด ใจนิ่ง เข้ากลางของกลางเรื่อยไป ไม่ถอนถอย จนได้บรรลุธรรมกายอรหัต กำจัดกิเลสอาสวะให้หมดสิ้นไป เมื่อทำได้อย่างนี้นะ เราก็จะหลุดพ้นจากวังวนของสังสารวัฏ ต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่าน นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ หลับตาค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับ เรานอนหลับ อย่าไปบีบหัวตา อย่ากด ลูกในตา ให้หลับตาพอสบายสบายนะจ๊ะ จากนั้นก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี กะคะเนให้เลือดลมในตัวของเรา เดินได้สะดวก เราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ให้กล้ามเนื้อทุกส่วน ผ่อนคลายให้หมด แล้วก็ทำใจของเราให้ปลอดโปร่ง แช่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใส นึกน้อมใจของเรา มาหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจ ฐานที่เจ็ดนี้เนี่ยอยู่ที่ไหน สมมุติว่า เรานึกหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง เส้นหนึ่ง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด เล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ ตรงนี้ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นจุดกำเนิด ที่มันเกิดขึ้นของพระรัตนตรัย ให้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เป็นดวงแก้ว กลมใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูก ที่เจียระไนแล้ว ไม่มีขีดข่วน คล้ายขนแมว โตเท่ากับแก้วตาของเรา กำหนดก็คือการนึก อย่างเบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ ว่าที่ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด มีดวงแก้วใส บริสุทธิ์ ตั้งอยู่ที่ตรงนี้ พร้อมกับบริกรรมภาวนา ในใจว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง โดยเสียงของคำภาวนา ดังออกมาจาก จุดกึ่งกลางของดวงแก้ว ภาวนาอย่างนี้นะไปเรื่อยๆ จนกว่า ใจจะหยุดนิ่ง มีวาระแห่งสุภาษิต ที่ปรากฏ ในอุปวาณเถราปทานว่า กรรมที่เรากระทำเมื่อแสนกัปที่แล้ว ให้ผลแก่เราในที่นี้ เราได้เผากิเลสของเราแล้ว ดุจกำลังลูกศรพ้นจากแหล่งไป ในแสนกัปแต่กัปนี้ เราได้ทำกรรมใดไว้ ด้วยผลแห่งกรรมนั้น เราไม่รู้จักทุกขติเลย นี่ก็เป็นผลแห่งการถวายธง คุณวิเศษเหล่านี้คือ ปฏิสัมภิทาสี วิโมกข์แปด และอภิญญาหก เราได้ทำให้แจ้งชัดแล้ว คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราได้ทำเสร็จแล้ว ใครทำกรรมใดไว้ ตนก็จะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น ไม่ว่าจะดีหรือชั่วก็ตาม ลูกๆคงได้รับรู้อย่างดีแล้วว่าการกระทำอันใดก็ตาม ที่เราได้สั่งสมเอาไว้ จะติดตามตัวเราไปเนี่ยเหมือนเงาตามตัวการที่ได้มีโอกาส สร้างบุญ บุญก็จะส่งผลดีไปทุกภพทุกชาติ ไม่เคยทอดทิ้งเราเลย ดังเรื่องราวต่างๆ ที่หลวงพ่อได้นำมาเล่าให้ฟัง หรือเหมือนถ้อยคำที่ได้เอ่ยถึงในข้างต้น ซึ่งเป็นผลแห่งการทำความดีของนักสร้างบารมีในกาลก่อน ที่ท่านกล่าวยืนยัน ถึงผลแห่งการทำความดีของตัวท่าน ในวันนี้ หลวงพ่อก็ขอนำเอาประวัติ การสร้างความดี ของนักสร้างบารมีท่านนี้ มาเล่าให้ลูกๆฟังกัน นักสร้างบารมีที่แท้จริงนะจ๊ะ ทุกลมหายใจเข้าออก ต้องนึกถึง การสร้างบารมีตลอดเวลา ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นเช่นไรก็ตาม ก็จะดำรงตนให้อยู่ ในเส้นทางแห่งความดีงามตลอด โดยไม่หวั่นไหวไปกับ กระแสอะไรต่างๆที่บังเกิดขึ้น เป็นที่น่าสังเกตทีเดียวว่า ในสมัยก่อนนั้น เมื่อมีวาระบุญอันใดเกิดขึ้นก็ตาม ท่านผู้มีบุญเหล่านั้น จะร่วมกันสร้างบารมีเป็นทีมทีเดียว มีทั้งทีมใหญ่ ทีมย่อย เรื่องนี้ ได้เกิดขึ้นในสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่าปัทุมุตตระ ขณะที่พระองค์ท่านยังทรงพระชนอยู่ ทั้งมนุษย์และเทวดา ได้ตั้งใจสร้างบุญกับพระองค์ อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการบำเพ็ญทาน รักษาศีล รับสรณะ ฟังธรรม แล้วก็ปฏิบัติธรรม ตามพุทธโอวาท หรือพระโอวาทของพระผู้มีพระภาคเจ้า ทำให้ผลบุญนั้นได้ตามส่งผลมาถึง ยุคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ส่งผลให้มีผู้บรรลุธรรมกันเป็นจำนวนมาก สมัยนั้น มีชายยากจน เข็นใจคนหนึ่ง เป็นผู้ที่มีศรัทธาต่อพระผู้มีพระภาคเจ้ามาก แต่ทว่า ไม่ค่อยได้มีโอกาส ที่จะทำบุญกับพระพุทธองค์อย่างเต็มที่ เพราะความที่ตนเป็นคนขัดสน แม้ปรารถนาอยากจะทำทาน แต่ก็ไม่ได้ทำ แต่ในใจนั้นก็ยังมีความเลื่อมใสนะไม่เสื่อมคลาย ชายยากจนผู้นี้นะ มีความคิดอยู่เสมอว่า จะต้องเอาบุญกับพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ได้ ก็ได้แต่คิดอยู่ในใจอย่างนี้เรื่อยมา จนกระทั่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จดับขันธปรินิพพาน ทำให้หมดโอกาส ที่จะสร้างบุญกับพระองค์ท่าน ก็ได้แต่เศร้าโศกเสียใจว่า ตอนที่พระองค์ยังทรงพระชนชีพอยู่ เราน่ะ มัวแต่ผลัดวันประกันพรุ่ง เลยหมดโอกาสเสียแล้ว มหาชนทั้งหลาย พอทราบข่าวการปรินิพพาน ของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็พากันมาประชุมกันว่า โอกาสนี้เนี่ย เป็นโอกาสสุดท้าย ที่พวกเราจะได้เอาบุญกับพระองค์ท่าน ทั้งที่มีพระสรีระอยู่ จึงพร้อมใจกันกระทำจิตกาธาน ประดับ ตกแต่งอย่างสวยงาม เพื่อชำระพระสรีระ เหล่าเทวดาทั้งหลาย ต่างก็พากันมาร่วมในพิธี มาเอาบุญร่วมกับมวลมนุษย์ พอหลังจากที่ถวายพระเพลิง พระสรีระ พระพุทธเจ้าเสร็จเรียบร้อย พวกอุบาสก อุบาสิกาก็ปรารภกันว่า จะเอาบุญใหญ่กันอีก จึงพากันสร้างพระสถูปบูชา เป็นที่เก็บ พระอัฐิธาตุของพระพุทธองค์ ไม่ได้ใช้วัสดุธรรมดานะจ๊ะ ใช้ทองคำนะ สร้างสูงถึงหนึ่งโยชน์ทีเดียว เมื่อในโลกมนุษย์ ต่างพากันโกลาหล ที่จะเอาบุญสร้างพระสถูป การกระทำนั้นก็อยู่ในสายตาสวรรค์ ตลอดเวลา เทวดาทนไม่ได้ อยากจะได้บุญด้วย จึงประชุมปรึกษากันว่า เมื่อโอกาส แห่งการสร้างบุญ มีอยู่ตรงหน้าทวยเทพทั้งหลาย จะพากันนิ่งเฉยอยู่ไม่ได้ จึงร่วมกันสร้างพระสถูป ถวายเป็นพุทธบูชา ได้เนรมิตพระสถูปเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งโยชน์ ล้วนสำเร็จไปด้วยรัตนะเจ็ดประการ พระสถูป สูงเป็นสองโยชน์ สว่างไสวมาก สามารถกำจัดความมืดในเวลากลางคืนได้ พอกระแสของการสร้างความดีนะ แผ่ขยายออกไปอย่างนี้ เหล่านาคที่อาศัยอยู่ใต้มหาสมุทร มีวิมานที่สวยงาม ก็ได้รับรู้ถึงความโกลาหลนั้น อดรนทนอยู่ไม่ได้ พากันประชุมปรึกษากันว่า มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย พากันสร้างบุญกับพระผู้มีพระภาคเจ้ากันหมดแล้ว พวกเราก็ไม่ควรพลาดโอกาสที่ดีนี้นะ ก็พากัน รวบรวมแก้วอินทนิล แก้วมหานิล และแก้วมณี มีรัศมีโชติช่วง สร้างพระสถูปต่อขึ้นไปอีกหนึ่งโยชน์ ทำให้พระสถูปสว่างไสว ด้วยแสงแห่ง รัตนะทั้งหลาย พอพวกนาคพากันสร้าง พวกครุฑทั้งหลายทราบข่าว ก็อยากจะได้บุญบ้าง ปกติแล้วนะจ๊ะ นาคกับครุฑเนี่ยไม่ถูกกัน แต่ด้วยความอยากจะได้บุญกับพระพุทธเจ้า จึงเลิกทะเลาะกัน เลิกเบียดเบียนกัน เรื่องส่วนตัวระหว่างครุฑกับนาคพักเอาไว้ก่อน เพราะมนุษย์ เทวดานาค ต่างก็ได้บุญกันหมดแล้ว พวกครุฑจะต้องเอาบุญด้วย จึงพากันรวมแก้วมณีล้วนๆสร้างพระสถูปต่อขึ้นไปอีกหนึ่งโยชน์ พระพุทธสถูปสูงถึงสี่โยชน์ ยังทิศทั้งหลายให้สว่างไสวไปทั่ว พวกกุมภัณฑ์ เห็นเทวดามนุษย์ นาคครุฑ สร้างบุญใหญ่ ก็มาร่วมสร้างด้วย โดยใช้รัตนะ สร้างต่อขึ้นไปอีกหนึ่งโยชน์ พวกยักษ์ทั้งหลายก็พากันสร้างต่อขึ้นไปอีกหนึ่งโยชน์ พวกคนธรรพ์ก็เช่นกัน ก็อยากได้บุญจึงคิดว่า ทุกๆเหล่าชนต่างก็ตั้งใจบูชาพระพุทธเจ้า เราก็ต้องเอาบุญด้วย จึงใช้ไพที สร้างทางเดิน ใช้ทองคำ สร้างพระสถูปต่อขึ้นไปอีกหนึ่งโยชน์ พระสถูปของพระปัทมุตระจึงสูงถึงเจ็ดโยชน์ ส่องแสงสว่างไสวทั้งกลางวันและกลางคืน พวกเทวดาได้ตั้งยักษ์ตนหนึ่งชื่อ อภิสัมมตะ ไว้สำหรับทำหน้าที่ รับดอกไม้ ที่มนุษย์นำมาบูชาพระสถูป แล้วยกขึ้นไปเบื้องสูง พวกมนุษย์ จะมองไม่เห็นยักษ์ จะเห็นก็เพียงดอกไม้ ที่ลอยขึ้นไปประดิษฐานเบื้องบนเท่านั้น ชายยากจน ที่ตั้งใจจะเอาบุญกับพระบรมศาสดา มัวแต่ผลัดวันประกันพรุ่ง รับทราบข่าวบุญครั้งนั้นก็คิดว่า เราน่ะมัวแต่คิดดูก่อนมายาวนาน ทำให้คลาดจากบุญ ครั้งแล้วครั้งเล่า ครั้งนี้ เราจะไม่พลาดบุญอีกแล้ว จึงเดินทางไปที่พระสถูป ก้มกราบลงด้วยความเคารพเลื่อมใส แล้วก็ตัดใจเอาเชือกผูกผ้าห่มของตนเอง ที่มีอยู่เพียงผืนเดียว ผูกไว้ที่ยอดไม้ไผ่ ยก ขึ้นเป็นธงบูชาพระสถูป ยักษ์เห็นดังนั้น ก็ได้นำธงขึ้นไปบนอากาศ เวียนรอบพระเจดีย์ แล้วก็นำไปบูชาไว้ข้างบน ชายยากจน เห็นเหตุอัศจรรย์อย่างนั้นก็เกิดมหาปิติ ด้วยผลบุญที่สร้างในครั้งนั้น ทำให้เขาได้เสวยสุข โดยไม่รู้จักทุกขติเลย ทุกภพทุกชาติที่เกิดมา ก็สมบูรณ์ด้วยมหาสมบัติ จนถึงยุคสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา บุญนั้นก็ส่งผลให้ท่านได้บรรลุมรรคผลนิพพานในที่สุด เห็นไหมจ๊ะ ผลแห่งการสร้างบุญนั้น จะติดตามส่งผลให้เราตลอดเวลา ถึงแม้ว่า จะทำน้อยก็ตาม แต่ถ้าหากใจของเรา สะอาดบริสุทธิ์มาก ก็จะทำให้เราได้รับผลมาก ได้อย่างสะดวกสบาย โดยไม่มีอะไรมาเป็นอุปสรรค ฉะนั้น ต้องสร้างบุญให้สม่ำเสมอ สร้างคนเดียวไม่ได้ ก็สร้างกันแบบเป็นทีม ชักชวนกันมาทำความดี มาบูชาพระรัตนตรัย บูชาผู้ที่ทรงพระคุณอันประเสริฐ ซึ่งเป็นทางมาแห่งมหากุศล ดังนั้น เมื่อเราได้รับทราบอย่างนี้แล้ว ก็ให้หมั่นบูชาพระรัตนตรัย สร้างบุญบารมีทุกอย่าง จะบุญเล็กบุญน้อย บุญปานกลางบุญใหญ่ ทำให้หมดทุกบุญ แล้วเราก็จะสมปรารถนาในชีวิตนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่อง สมบัติอัศจรรย์ทันใช้สร้างบารมี ในชาตินี้บังเกิดขึ้น ให้เป็นยอดนักสร้างบารมี ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ